สวัสดีครับ วันนี้พามาดูทุเรียนต้นนี้ครับ เพราะว่ากระรอกกระแตกินเยอะครับ ก็ได้เอาผ้าสีเป็นกระดาษก็มาติดไว้แบบนี้ครับ เพราะว่าป้องกันกระรอกกับกระแตมากินครับ เขาเห็นสีแบบนี้เขาก็กลัว เขาก็ไม่มากัดครับ ก็ติดไว้ทุกลูกเลยครับ บางลูกก็ไม่ได้ติดครับ เพราะอยู่ติดป่าบริเวณนี้ครับ กระรอกกระแตเยอะครับ ลูกใหญ่แล้วครับ เพราะว่าลูกใหญ่ขนาดนี้ กระรอกชอบมากครับ เพราะว่ามีเนื้อให้เขากินแล้ว เขาก็จะกินครับ ต้นนี้ก็อายุประมาณ 10 ปีครับ ก็หลายสิบลูกอยู่ครับ เป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทอง ก็วิธีแบบพื้นบ้านครับ แบบง่ายๆ ป้องกันกระรอกกระแตที่จะมากัดกินทุเรียนใกล้จะสุก เป็นวิธีง่ายๆนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ปลูกทุเรียนก็อยู่ติดป่าก็ทำตามก็ได้ครับ แบบนี้ไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลง ก็เป็นสวนแบบนี้ครับ สวนทุเรียนสวนผสมมีกล้วย ทุเรียนก็มีไม่กี่ต้นครับที่มีลูกครับ ต้นนี้ก็ยังไม่มีลูกครับ อายุ 3 ปี ต้นนี้ก็อายุ 10 ปีแล้วครับ มีลูก อากาศก็ร้อนมากครับ ทุเรียนก็ดูแลยากครับปีนี้ ฝนไม่ตก ตอนนี้กระรอกกระแตก็เยอะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ พอดีพามาดูทุเรียนครับ สวัสดีครับ